ระวังระวังหน่อยระวังหน่อย ค่อยๆค่อยๆเอาวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ ขอบใจขอบใจ
เอาละออกไปได้แล้ว
ขอรับขอรับ เดี๋ยวซ้ายแลขวาชะเง้อหน้าชะแลหลังเอ๊ะ ในนี้นอกจากท่านอุ้ยแล้วไม่มีใครอีกนะ
ถ้าไม่นับเจ้าด้วยแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครละ
อ๋อ ก็คือ
ในนี้มีอะไรอ่ะฮะ
นี่ไง
อะไร
ฮะ
ส้มเหรอ
ก็ ส้มมาดิ
ดู
นั่น นั่น
เอ้า
ใต้ส้ม
แม่นางมู่
ใช่ใช่ใช่ใต้ส้มยังมีเช้ง
เฮ้ย <laughs>
เช้งวับเลยแหละเฮ้ย
ดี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 
หามออกมาแล้วกองไว้ตรงนี้ก่อน
นี่มันคืออะไรอะฮะ
คนของโจรมู่จับตัวพี่สีไปใช่ไหมเล่าพวกเราก็เลยจับองค์หญิงพวกมันมาซะเลยดูซิว่าทีนี้พวกมันจะกล้าทำอะไรพี่สีหรือไม่
ดีแผนการนี้ไม่เลวจับนางเอาไว้ พวกเราก็ถือไพ่เหนือกว่าแล้ว ข้าได้ยินมาว่าคนอ๋องมู่เนี่ยส่งยอดฝีมือมาเมืองหลวงคราวนี้ข้าจะดูซิว่าใครมันจะกล้า
หัวหน้าอุ้ยที่จริงเรื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่พวกเขาส่งยอดฝีมือเข้าเมืองหลวงไม่ได้จะมาหาเรื่องกับพวกเราหรอก
เราจะหาเรื่องกับใครอ่ะ
อุ้ยสองลูกชายอูซานกุ้ยเดินทางมาเมืองหลวงเขาคือเป้าหมายของพวกมันนั่นแหละฮะ
พวกนั้นจะมาฆ่าอูอิงสงเหรอ
นี่หัวหน้าอุ้ยมันมีตาทิพย์เลยนะเนี่ย
แล้วเจ้ารู้ไหมว่าพวกนั้นจะไปที่ไหนกันเน่ะเราจะได้ไปแอบดู
เรื่องนี้ ข้าน้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋องั้นก็ เรื่องนี้นะข้ารับรู้แล้ว เจ้าทำได้ดีมาก ทีนี้พาคนกลับไปได้แล้วป่ะ
ไม่ใช่
อ่าฮะ
นี่หัวหน้าอุ้ยข้านำนางมานี่เพราะคิดว่า
เฮ้ย นี่เจ้าคงไม่คิดจะเอานางมาซ่อนไว้ที่นี่หรอกนะ
ก็คิดอย่างนั้นนั่นแหละ
อ้าว
สถานที่ปลอดภัยที่สุดในใต้หล้านี่ก็คือวังหลวงนี่แหละต่อให้อ๋องมู่มีฝีมือขนาดไหนก็คงไม่มีทางมากไปกว่ายอดยุทธในวังอยู่แล้วถูกต้องไหมและอย่างหนึ่งพวกนั้นคิดให้ตายก็คงคิดไม่ถึงว่าพวกเราจะเอาคนมาซ่อนไว้ที่นี่ก็ได้ถึงแม้ว่าพวกนั้นจะคิดได้แต่ที่นี่มีหัวหน้าอุ้ยคอยเป็นกองหนุนอยู่แล้ว
เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยเอาไว้ที่อาจารย์ทางนั้นมันจะปลอดภัยกว่ามั้ง
ฮะ ปะโทหัวหน้าอุ้ยไม่ว่ายังไงองค์หญิงก็ไปถึงราชนิกูลหากขังไว้ที่พักก็มีแต่พี่น้องผู้ชายเต็มพักก็อาจทำลายชื่อเสียงขององค์หญิงได้ดังนั้นพวกเราจึงนำนางมาที่นี่ให้อยู่กับท่านแบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ ก็หัวหน้าอุ้ยท่านกับนางอายุไล่เลี่ยกันคงมีเรื่องคุยกันกันหนุงกันหนิงและอีกอย่างหนึ่งท่านอยู่ในวังก็คงไม่มีอะไรอยู่แล้วพวกเราต่างก็รู้และก็เชื่อมั่นในตัวท่านนะ
<laughs> เชื่อมั่นข้าเหรอ
นะ
อ๋อได้ ไปเถอะไป
นี่เดี๋ยวก่อนคือว่าเพื่อมาให้นางขยับตัวหรือพูดอะไรได้ข้าสกัดจุดนางไว้จุดเสินถังกับจุดหยางกังแล้วก็ยังมีหลังคอ
เดี๋ยวที่เจ้าพูดมาข้าไม่รู้จักสักที่เลยชี้ดูหน่อย
คือจุดเสินกังเดี๋ยวนะจุดเสินกังจุดหยางกังแล้วก็จุดอี้จิงที่อยู่หลังคอตรงนี้
แล้วถ้านางหิวข้าวจะทำไงอ่ะ
ก็ถ้ากินข้าวก็คลายจุดนี้ไงนี่คลายจุดนี้อาจิกอาจิก แบบนี้ก็คลายได้แล้วและอีกอย่างเวลากินข้าวต้องจำไว้สกัดจุดหวนเที่ยวก่อนอาจิก เท่านั้นจุดจบ
จุดอยู่บนก้นเนี่ยนะ
นี่ก็คือจุดหวนเที่ยวนะ
ตำแหน่งดีตำแหน่งดี
ชอบมาก
แล้ว ถ้านางจะเข้าห้องน้ำทำไงอ่ะ
เข้าห้องน้ำ